สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านแคนน้อยนะครับผม อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร 30 เมษายน 2566 ครับ บั้งที่ 1 กำไลแสน 270 คะแนนไม่ผ่าน เวสสุวรรณหายจาวครับ คู่ทอง 2 ไม่ผ่านครับ บรรจรัตน์ฟาร์ม 360 คะแนนผ่านครับ ละอองดาว 320 คะแนนจาวครับ โชคประเสริฐ 375 คะแนนผ่านครับ ดงบังยุคใหม่ 370 คะแนนผ่านครับ เก่งเจริญ 408 คะแนนผ่านครับ คู่ทองบั้งที่ 1 285 คะแนนไม่ผ่านครับ กะรอกน้อย 340 คะแนนจาวครับ นครเขือกใน 388 คะแนนผ่านครับ กุ้งอีสาน 310 คะแนนไม่ผ่าน สามเทพ 310 คะแนนไม่ผ่าน ส.พรพิมล 350 คะแนนจาว นรสิงห์เทพ 320 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ